อ่ะเนย
เฮ้ยขนมอะไรอ่ะน่ากินจังขอกินหน่อยนะ
กินขนาดเนี้ยไม่ต้องขอแล้วมั้ง
งานเยอะจริงๆเลย เฮ้ยขอกินน้ำหน่อยนะคอแห้งอ่ะ
นี่ ฉันเพิ่งซื้อมานะ
อะไรแค่น้ำเองซื้อต่อก็ได้ไม่ต้องโมโหด้วยอ่ะ โอ้ย อุ้ยขนมน่ากินอ่ะพลอย
กินสิฉันซื้อมาฝาก
จริงเหรอ
เห็นเธอชอบกินของฉันน่ะเลยซื้อมาให้
อุ้ยขอบคุณนะใจดีจัง รสชาติแปลกๆแต่ก็อร่อยดีนะ ว่าแต่มันคือขนมอะไรเหรอพลอย
อาหารหมา
อ๋อ ฮะอาหารหมา
ใช่อาหารหมา
เอ้ย นี่เธอแกล้งฉันเหรอ
เฮ้ยเป่าแกล้งนะเห็นเธอกินเก่งเหมือนหมาบ้านฉันน่ะก็เลยเอามาฝาก กินให้อร่อยนะ
เฮ้ย ยายบ้า